สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาส่งงานอยู่ที่พระรามสอง แวะกินร้านลาบ ไม่อร่อยไม่ลง อี พี ที่สี่นะครับผม ไม่อร่อยไม่ลง บอกเลย สั่งไปแล้วตับหวานกับลาบดิบ จัดหนักนะครับวันนี้ คนเดียว นี่บรรยากาศร้านลาบพระรามสอง สั่งข้าวเหนียวไปสอง พ่อค้าว่าเอาทีละจานไปก่อน เผื่อกินไม่หมดเขาว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ แวะพักแป๊บหนึ่ง หลังจากลากยาวตั้งแต่สามทุ่ม จนถึงตอนนี้ มาแล้วเพื่อนๆ ตับหวานครับผม ลาบดิบ ผักเคียง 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 ข้าวเหนียวสิบบาท มาครับเพื่อนๆลุยกันเลยนะ ใส่ก่อนเลยอืมขมอำลำอำลำขมอำลำ
รัชนนท์หรือว่าตูมตามปฏิเสธว่าไม่ได้ทำแต่หลักฐานทั่วร่างคุณผู้ชมคะพ่อเนี่ยเป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่เองเพราะว่ารัชชานนท์เลือดท่วมตัวเลยแล้วพ่อเห็นว่าวินาทีนั้นมันแอบย่องเข้ามานอนคลุมโปงอยู่ภายในบ้านพอพ่อถลกผ้าห่มออกกลายเป็นว่าลูกมีแต่เลือดถึงได้รู้ว่าไปก่อเหตุมาบ้านของคนตายค่ะคุณณัชชาคุณผู้ชมให้ดูผังสักนิดหนึ่งตอนนั้นเนี่ยในรัชชานนท์ปีนเข้าไปในบ้านหักกระจกนะคะทีมงานเปลี่ยนภาพด้านซ้ายเป็นกระจกบ้านเขาทีแล้วจังหวะนั้นอ้างว่าจะเข้าไปหาภัคพลภัคพลเป็นลูกชายบ้านนี้แล้วเป็นเพื่อนกันกับตูมตามจังหวะนั้นพอปีนเนี่ยกระจกตรงเนี้ยข้างบ้านพอเข้าไปเสร็จเขาบอกเปิดประตูผิดห้องนอนของคนตายเนี่ยอยู่ใกล้มือที่สุดเปิดประตูห้องคุณณชาแล้วก็ไม่รู้อะไรก็เอาลิ้นมีดฟันจนคุณณชาเสียชีวิตลูกสองคนตื่นมาช่วยคุณผู้ชมทั้งภัคพลและน้องกุลธิดาได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะวันนี้ตูมตามโดนจับแล้วก็ตัวของน้องฟ้านภัสเองเนี่ยไปเจอตอนที่ตำรวจล็อกตัวเมื่อเช้าพอดีนะคะ
ลาบต้องติดขมหน่อยหนึ่งครับจึงจะแซ่บ ค่อยอร่อย ลาบ อร่อยอร่อยจานนี้อร่อย ผ่านเลยครับ ตับหวาน
รัชชานนท์เหมือนกับยังเมาอยู่เพราะเห็นบอกว่าน่าจะเสพยามาด้วยค่ะ
อืม เห็นมีการบอกนะฮะคุณผู้ชมรัชชานนท์หรือว่าตูมตามหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองหินเนี่ยนะฮะเข้าควบคุมตัวไว้ได้บอกว่าที่ผมต้องบุกเข้าไปในบ้านของภัคพลเพื่อนผมเนี่ยเพราะไอ้เจ้าภัคพลเพื่อนผมที่เคยเสพยาด้วยกันมันเคยยืมเงินผมไปหมื่นหนึ่งแล้วไม่คืนผมก็เลยตั้งใจจะไปทวงถามเรื่องเงินแต่บังเอิญ
แซ่บเนาะ
ประกาศ ไลน์แมนกำลังรับสมัครไลน์แมนไบค์ผู้ส่งที่สองผู้นำให้บริการกรุงเทพและปริมณฑลโหลดแล้วสมัครเลย
ผมเข้าผิดห้องไปเจอกับทางด้านของคุณณัชชาแม่ของภัคพลหลังจากนั้นณัชชาเองนั่นแหละแม่เพื่อนผมเนี่ยมันตกใจ
อืม
พอตกใจแล้วก็เลยสู้กับผมพอสู้กับผมผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเอามีดแทงมันไปหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราน้องฟ้าเนี่ยมีการถามไอ้เจ้าตูมตามรัชชานนท์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองพกมีดไปตั้งใจจะไปฆ่าไหมเจ้าตัวบอกไม่ตั้งใจฮะแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะไปขอขมาศพคนตายซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนผม
ตั้งใจจะฆ่าเขาหรือเปล่าไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับ เสพอยู่ครับ
ทีแรกเราเสพอยู่เสพเสพหลายปานไหน
วันละสี่ห้าเม็ดครับ
แล้วเป็นหยังเขาถึงเขาบ้านเขาเขาบ้านเขาไปเฮ็ดหยังเขาสิตั้งใจไปเอาอีหยังเขาที่แรก
แล้วทีนี้ผมมาเคลียร์เรื่องเงินกัน
ฮะ
เคลียร์เรื่องเงินกัน
เคลียร์เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่อง
ผมติดกันครับ
หืม
ผมติดกันครับ
ติดใครใครติดใครเอาว่าด้วยความเป็นจริง
ยืม พี่อาร์มครับ
เขาติดเราหรือว่าเราติดเขา
เขาติดเรา
ติดเยอะไหม
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งใช่ไหมเสียใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
โอเคครับ
อืมอยากจะไปขอขมาศพเขาไหมครับ
ครับ
เอาเขาบอกว่าเราจะไปขโมยของบ้านเขาจริงไหม
ไม่จริงครับ
ไม่จริงเหรอแต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราเสพมาก่อนเนาะ
นี่เสพยามาก่อนก่อนที่จะบุกเข้าไปฆ่าหนึ่งศพแล้วก็ทำร้ายร่างกายเพื่อนกับน้องเพื่อนอีกสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจได้รับแจ้งนึกว่าโจรนะคะ แต่สุดท้ายรู้ว่าเป็นตัวของนายรัชชานนท์เพราะพ่อรัชชานนท์เป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เสพยาค่ะยอมรับ แล้วน่าจะนอนไม่หลับเลย ก่อนที่จะไปที่บ้านของเพื่อนตีสามสี่สิบแปดนาที เห็นบอกว่าจะไปขโมยของที่ร้านแห่งหนึ่งก่อนนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพนายรัชชานนท์ออกจากบ้านได้ มุ่งตรงเข้าไปที่ร้านค้า ปรากฏร้านค้าล็อกประตู ก็เลยเดินออกจากร้านค้าตัวเปล่า ทีเนี้ยภาพวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุตีสี่เก้านาที พอผิดหวังจากการขโมยของที่ร้านค้า คนเลยสงสัยไงจะเข้าไปขโมยของบ้านเพื่อนหรือเปล่า รัชชานนท์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากทางบ้านของตัวเอง มุ่งหน้าไปที่บ้านคนตาย หลังจากนั้นใช้เวลาก่อเหตุ สิบ นาทีค่ะ บวกลบนิดหน่อยไม่เกิน ตีสี่ยี่สิบรัชชานนท์ออกจากบ้านคนตายแล้วกลับบ้านของตัวเอง คือบ้านสองหลังระยะห่างแค่ประมาณกิโลหนึ่งคุณผู้ชมคะวงจรปิดตรงหน้าบ้าน จะเห็นว่านายรัชชานนท์ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับเข้าไปตอนตีสี่ยี่สิบสามนาที แล้วเห็นบอกว่าเหมือนกับระแวงอ่ะไม่กล้านอนอยู่ในบ้านตีสี่ยี่สิบแปดค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วสุดท้ายเดินส่องไฟอยู่ตรงหน้าบ้านเดินไปเดินมาแต่หนีก็ไม่หนีนะคะตอนนั้นพ่อเนี่ยนอนอยู่ในบ้านละแล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านจนกระทั่งเช้าผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งหกโมงยี่สิบสองมีการประกาศเสียงตามสายแจ้งให้ลูกบ้านทราบว่ามีเหตุการณ์ตอนนั้นคิดว่าโจรขึ้นบ้านทางด้านของคนตายแล้วคนร้ายหลบหนีปรากฏพ่อรัชชานนท์พ่อตูมตามเดินออกมาหน้าบ้านค่ะ
แซ่บเพื่อน
ถ้าดูภาพวงจรปิดจะเห็นเลยวินาทีที่พ่อเป็นคนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ลุงอ้วนเหรอคะ
อืม
ลุงอ้วนเป็นคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจบอกว่าคนที่ฆ่าเนี่ยน่าจะเป็นลูกผมเนี่ยแหละแล้วก็เลยมีการประสานผู้ใหญ่บ้านมาถึงผู้ใหญ่บ้านก็ประสานประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่งเจ็ดโมงเช้าค่ะตำรวจถึงมาที่บ้านหลังนี้แล้วก็ควบคุมตัวรัชชานนท์เอาไว้ได้เห็นบอกตอนนั้นนอนหลับอยู่ในบ้านเนื้อ
เกือบเป็นสั่งข้าวเหนียวสองจาน เกือบเป็นสั่งสอง คันเป็นสั่งมาสองบ่เบิดเหรอ
อืม
ตัวมีแต่เลือด
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของลุงอ้วนเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมพ่อของตูมตามรัชชานนท์เล่าให้ผู้สื่อข่าววันนี้ทีวีฟังแบบนี้ฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แน่นแล้ว
เหตุการณ์มาประมาณสักตอนตีสี่ครึ่งตีสี่ครึ่งผมเห็นลูกชายผมมันวิ่งเข้ามาภายในบ้านแล้วก็ท่าทางเนี่ยลุกลี้ลุกลนเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดหลังจากนั้นมันก็ปิดเข้าไปในห้องปิดประตูและคุมโปงนอนเลยหลังจากนั้นผมก็บอกเอ๊ะมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าลูกเนี่ยไปทำอะไรมาหรือเปล่าตีสี่ครึ่งมึงไม่หลับไม่นอนหลังจากนั้นได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศเสียงตามสายใช่ไหมว่ามีคนร้ายมาฆ่าป้านัชชาตายคาบ้านหลังจากนั้นก็เลยบอกว่าลูกกูหรือเปล่าวะพอเพิ่งเข้ามาในบ้านและแป๊บเดียวจริงๆเสียงตามสายก็ดัง
ค่ะ
จบฮะ
ลองฟังเสียงดูไหมคะ
นี่นี่นี่ลองดูฮะ
กล้องวงจรปิดบันทึกได้ด้วยค่ะ
อันนี้คือเสียงตามสายที่ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศนะฮะผ่านลำโพงในชุมชนนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีคนเสียชีวิตนะมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นและก็ฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนด้วยเพราะมันมีหลายหมู่บ้านในในละแวกนั้นให้ช่วยถ้ามีใคร
เออ
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เบิดแล้ว
คลุมหัวเข้านอน ผมไม่ได้นอนมาแสดงว่าไม่ได้นอนมานานแล้วล่ะ
ครับเบิดแล้ว
ก็เห็นมีเลือด
ผู้เดียวเลย หวานเจี๊ยบแซ่บครับ
หัวด้าน
ตอนนั้นมั่นใจแล้วตอนนั้น
แล้วก็ มั่นใจเลยพ่อรู้แค่นี้ก็พ่อ
ลาบข้างทาง
ออกมาข้างนอกโทรเรียกผู้ใหญ่บ้านเลย โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่า
คลิปหน้าสิไปกินอิหยังมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
มี คนสงสัยเพราะลูก ผมนี่แหละแต่เขาก็ไม่หนีไปไหนนะ
เขาก็นอนอยู่นั่น
นอน
อ๋อตำรวจก็เลยมาจับเลย
มาก็กดติดตามให้หลายเด้อ
ใช่
แล้ววันนี้ลุงบอกด้วยนะ ไม่ประกันตัวนะคะ คนตาชาทำงานเป็นอสมเป็นเพื่อนกับลุงอ้วน
อ้าว
คือเท่ากับว่าลูกก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
พ่อกับแม่บ้านนั้นก็เป็นเพื่อนกันแล้ววันนี้ที่น่าสงสารคือคุณณัชชาเป็น
สำหรับคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย